สัญญาณมันไม่ดีขึ้นเลยหรอครับว่ามันจะมีโอกาสกลับมาไม่เลยครับผมว่าผมว่าเขาก็แฮปปี้เพราะว่าทงแกนด์ครับคือเหมือนงานที่เขาทําอยู่ตอนเนี้ยเขาก็ได้ลุยอย่างเต็มที่มากขึ้นผมก็ได้ลุยงานอย่างเต็มที่มากขึ้นผมว่าจริงๆแล้วับแกนอาจจะเป็นเป็นคู่กันแบบนี้จริงๆก็ได้ครับที่จริงมันใช้เวลานานไหมกว่าจะกลับมาเจอกันกว่าจะกลับมาทำในชีวิตประจำวันเวลาจริงๆมัน มันมันนานไหมเหรอผมก็ลืมแล้วมันมันเป็นโอกาสที่ได้เจอกันมากกว่ามันเป็นช่วงโอกาสที่ได้เจอกันช่วงโอกาสที่ได้เจอ,อ,เจอคือช่วงเวลาที่ตอนนั้นแกรนกําลังตอนนี้แกตอนนี้แกน์กำลังทำเพลงทำเพลงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ Alors, จําเป็นต้องใช้สถานที่เกี่ยวกับของบ้านของเขาบ้านผมมีอุปกรณ์บางอย่างที่เขาใช้ได้ในการพิงเขาเขาก็จะมาที่บ้านผมแล้วก็ได้มาเจอแต่ละครั้งเขาก็ได้เจอน้องหมาที่มองอู่ที่อยู่ข้างหลังผม่งั้นพี่ถามว่าเวลาเจอน้องหมากันแล้วพอเจอกันสองคนบรรยากาศเก่าๆกลับมาบ้าไหมไม่เลยครับผมก็ตอนนั้นก็ค่อนข้างรุนเหมือนกันว่าเจอกันจะเป็นยังไงครั้งแรกครั้งแรกที่ต้องที่เขาจะมาบ้านเราใช่ใช่ก็แบบจะจะมองกันจะจะคุยกันยังไงอะไรเงี้ย ไม,ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรปกติเลยครับปกติถ้าแกนแบบมีความรู้สึกอะไรเขาจะร้องไห้เลยแต่นี่เจอเจอเจอสุนัขผมเขาก็เขาก็ยังเล่นยิ้มมันน่ารักมันอะไรอย่างเงี้ยคือก็ยังเจอเละครับก็เรียกว,ว่าเราเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้แบบไม่ได้มีปัญหาอะไใช่ครับเพราะว่าเราเราเราเลิศก,กันเราแยกทางเราแยกทางกันด้ดีอะ มันก็เลยแบบทุกอย่างมันก็เลยดีแต่อย่างเมื่อไราที่มันเกิดขึ้นอะไรมองว่ามันมีอะไรที่ยังพูดจะไม่หมดตัวนี้มันได้เคลียร์ใจถูกไมไม่มีไม่ติดค้างไม่มีเรื่องคุยกันไม่หมดนไม่มีเรื่องที่คุยกันไม่หมดยังแฟนคลับแหละคนเพราะยังลุ้นให้เธอทั้งสองคนกลับมาเหมือนเดิมอยู่มันกดดันไหมเพอไม่ไม่เลยไม่รู้สึกกดดันเพราะว่าผมว่าแฟนคลับอาจจะอยากดูติ๊กตอกคู่ของแกนซึ่งแกนเขาก็ยังชวนทำเต้นติ๊กตอกอยู่แต่เรื่องนั้นมันเรื่องอนาคตเราก็ไม่รู้หอกบางที แกมันก็อาจจะแบบคุยก็ได้ลงตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันป็นเรื่องนาคนเราไม่รู้แสดงว่าถ้าแฟนเก่ากลับมาเป็นแฟนของปจุมันเราก็ร้องมันเป็นเรื่องโอ,อกาสตอนนั้นเลยครับเราจังหวะทุกอย่างมันมันตอบไม่ได้หรอกว่าคือถ้าถามตอนนี้ก็ไม่ได้กลับไปครับแต่วันพรุ่งนี้เป็นยังไงเราไม่รู้หรอกไม่ยังไี่ถัดตัวเองครับเปิดใจมากแค่ไหนกับเรื่องความรักตอนนี้เลยครับอะอย่างล่าสุดเนี่ยผมไปกินข้าวกับเพื่อน และเพื่อนก็ไปกับแฟนแล้วเขาก็นั่งกินข้าวด้วยการชิลอ,อะไรเงี้ยผมมองไปตรงข้าวผมก็รู้สึกว่าเออ,เ,อ,อเราโสดก็ดีนะเราใช้ชีวิตอย่างเงี้ยเราไปกินข้าวคนเดียวเราทำอะไรเองเราแบบตื่นมาคนเดียวทำอะไรเองออกกำลังกายนู่นนี่นั่นด้วยตัวเองก็มันไม่ได้แย่เลยบางทีเราคิดไปเองว่าเราแบบต้องมีคู่อะเรียกได้ว่า,าชินกับความโสดแล้วอะไรประมาณนี้ไหม ชินกับความโซก็ก็ก็แน่าจะใช้คำนั้นด้วยเหมือนกันกลัวไหมว่าวันหนึ่งถ้าสมมติว่าวันถ้าเราต่างคนต่างอยากจะมีใครใหม่แต่มันกลับกลนยเนว่ามาเกรงใจกันไม่กล้าที่จะไปไมีผมว่าผมเกรงใจผมว่าผมว่าผมเกรงใจแต่ว่าผมไม่กล้าไม่ไม่ใช่ว่าไม่กล้ามีผมจะโทรไปบอกเขาเลยเและผมว่าเขาอ่ะต้องโอเคเขาอาจะโอเคทำไมเราถึงมั่นใจขนาดนั้น เชื่อผมว่าแกนโอเคแน่นอนผมว่าแกนก็แกนต้องโอเคมากๆแน่นอนอ่แล้วถ้าแกนจะมีใหม่อ่ะเราโอเคไหมก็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 โอ้โหไม่ไม่ไม่ใช่ฟังก่อนโอเคเลยโอเคเลยแต่ที่บอกก้อเนี่ยก็คือก็ใชาโทรมาบอกก่อนก็น่ารักดีที่ผมโทรไปบอกแล้วมันอยู่ในข้อตกลงของกันและกันไหมไม่มีไม่มีข้อตกลงเลยแต่ผมว่ามันก็น่ารักดีถ้าผมแบบแค่เขามีแฟนแล้เนี่ยนั้นเรา มีคนคุยใหม่แล้วนะอะไรเงี<ม>้ยไม่ต้องถึงกับแฟนก็ได้แค่แบบมีคนคุยแล้เน,นี่ยเามีเามีคุยอนน้ไมไม่มีครับเท่าที่รู้ไม่มีเพราะว่าถ้าเป็นผมนะถ้าผมมีคนคุยหรือมีคนที่รู้สึกว่าเออคุยกันสนิทสนมกันในในความความทันนี้ผมก็จะโทรบอกแกว่าเอ,าเอา้ยเรามีคนคุยแล้วนะอะไรก็จะโทรแล้นถ้ามาอยู่อย่างเงี้ยอะไรคนก็มองว่าเรากําลังจะกลับมา ไม่ตอนนี้ไม่มีภาพนนใช่แสดว่าคนที่คนอื่นเข้ามาได้เลยไม่ต้องบบว่าคิดว่าตันเี้สองคนกัจะกลับมาพบกันอไม่ใช่ใช่ครับถ้าก็าาไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้อะไรถ้าใครถ้าสมมติว่ามี <c oughs> คนเข้ามาแล้ว <c oughs> ทุกอย่างมันคลิกมันลงตัวเพียง <c oughs> แต่ว่าการคลิกการลงตัวมันจะยากนิดนึงเพราะว่าเรามีประสบการณ์ในการเลอกกับแกนแบบตอนนั้นก็รักกันมากแต่มันมีเหตุผลที่ทำให้ต้องเลิกกันอะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องมีการดูใจกัน มากขึ้นอาจนะอาจ,จต้องมีการดูใจกันมากขึ้นแบบมันก็ต้องดูดีๆมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกมีความสุขกับอาชีพโสนแล้วอ่ะเรียกว่าเป็นอาชีพเลยหรอเธอเป็นอาชีพใช่<ม>แบบคือก่อนหน้านี้นก็เคยคิดนะก่อนที่เรื่องมันใหม่ๆว่าเออเราอยากมีแฟนหรือเปล่ปาเราอยากลองเปิดใจคุยกับใครดูหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันมีแน่นอนมันก็มันก็ว้าวุ่นนะว้าวุ่นอะไรเงี้ยใช่มันก็เลยรู้สึกมีความว้าวุ่นนิดนึงตอนแรกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้าจริงๆมันก็ มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ใช่ตอนนี้กลับมารักตัวเองมากแค่ไหนเพราะก่อนหน้านี้ที่ตอนห่างจากแกนตีนก็หอตอนนี้คือกลับมาเฟิร์มแค่ไหนคือ <c oughs> ตอนนั้นผมไม่รู้เพราะอะไรนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองขี้เกียจเลยก็เลยนะไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่แบบเริ่มแล้วครับมีเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานสองสองวันแล้วเริ่มได้ขเข้าพิอย่างเงี้ย ก็แตนะ่ว่านั้นกวันนี้นะสองวันเองคือคือก่อนนั้นก็มีเข้าแต่ปาปลายน้อยมากแบบเว้ <c oughs> เข้าวันเดียวแล้วก็เว้นยาวอะไรเง <c oughs> ี้ยเริ่มเริ่มแต่พอได้ออกกําลังกายเราได้รู้เลยว่าจริงแล้วความสุขเราคือการที่ได้ไปออกกาลังกายมไม่ใช่การนอนอยู่บ้านน้ำหนักกลับมาเลยอยังเ <c oughs> ดขึ้นมาโลนึงแล้วครับมวนี่โลนึงเยอะนะเขาเมื่อวานขึ้นเมนื่อวานเลยเหรอ ไม่รู้เพราะเราไปช่างแล้วคือจะกลับมาเป็นไอ้หนุ่มร่างยักษ์เหมือนเดิมคือก็อาจจะแบบก็จะเป็นคนเลี้ยงเทพเพราะว่าเพราะว่าตอนเราอเราหมอหลายผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บางคนเวลาภาพในในกล้องในละครหลายๆคนคนเาจจะชอบผม่าโคมแบบ เล่นเป็นกล้ามเนื้อที่ดีๆแต่คงก็คงน้ําหนักน้ําหนักคงไม่เกินนี้มากแต่ก็คงแบบคงความแบบสดใสดื่มน้ําผักผลไม้อะไรครือตอนนี้พร้อมที่จะลบภาพหนุ่มซุปตอมใจแล้วใช่ไหมครับนี่ผมมีภาพนั้นไหแ,แล้วเหรอช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งไงซุปเป็นตอมใจไงช่วงมาแถลงข่าวเรื่องนี้ จริงเหรอเ,รเออหรอผมดูแย่เลยไม่ได้ดูแย่แค่ดูซุกไปนิดนึงเลยใช่สุดท้ายแล้วความรักของเราถ้าคนที่จะเข้ามาเรายังตั้งเป้าหมายอยู่ไหมว่าคนนี้แหละจะแต่งงานด้วยอีกรอบหนึ่งก็คือพอมันจะมีความรักครั้งใหม่เนี่ยเราตั้งเป้าหมายว่าคนนี้แหละเราจะแต่งงานด้วยเพราะเราเคยมีความรันแล้วเราอยากแต่ง ไม่ได้มีความฝ่านยิ่งใหญ่ขนาดนั้นหรอกครับเพียงแต่แบบก็แค่แบบเออตอนตอนแกก็แค่แบบเขาพูดถึงเรื่องไม่แต่งงานเราแค่ตอนนั้นเรายัางไม่เข้าใจตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้คุยกันให้รู้เรื่องให้คุยกันให้ได้ก่อนคุไม่หมายถึงว่าให้เป็นแบบให้เป็นแบบเข้ากันได้กับเราก่อไ้เรื่องแต่งงานเนะ่ะมันก็เป็นเรื่องของอนาคตอ่ะนานเ,เลยยาวไกลเลยคนนอกได้มันก็ไม่ได้ติดอะไรหรอกครับ <ส gas: S 2> แต่ว่าตอนนี้ก็แฮปปี้กับชีวิตโสดแต่ไม่แน่นะพรุ่งนี้อาจจะมีแฟนก็ได้รอเหลาขนาดนี้้าวุนเลยว้าวุนขอบคุณครับ